ครับ สวัสดีครับ ผมช่างบิ๊กครับ วันนี้มาดูตัว ตัวโทรศัพท์บ้านนะครับ อาการก็คือ ก้นชาร์จเสียนะครับ มองไม่เห็น ก้นชาร์จเสียครับ เป็นตัว micro usb นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ใน ก้นชาร์จมือถือนะครับ หรือตัว power bank นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว ยู เอส ตัว micro usb นะครับ ถ้าอยู่ในอุปกรณ์ไหนก็สามารถ เปลี่ยนก้นชาร์จได้นะครับ ว่า บลูทูธ power bank ก้นชาร์จมือถือ แล้วก็ตัวนี้ก็โทรศัพท์บ้านนะครับ โอเค ถ้าใคร เจออาการนี้ก็สามารถเอามาซ่อมได้นะครับผม ขอบคุณครับ